หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าทำประกันไปแล้ว ไม่ได้รับสินไหม หรือว่าผลประโยชน์เพราะว่าบริษัทปฏิเสธการจ่ายนะครับ ซึ่งถ้าฟังแบบนี้แล้วก็คงน่ากลัวแล้วก็ใครที่กำลังวางแผนจะทำประกันก็คงจะเบรกไว้ก่อนใช่ไหมหรือว่าใครที่ถือกรมธรรม์อยู่ในมือก็อาจจะมานั่งคิดแล้วว่าอ้าวแล้วปัญหาเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่าเนี่ยซึ่งวันนี้ผมจะมาเคลียร์ให้เข้าใจครับว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้น และเรานะครับจะต้องทำยังไงถ้าวันหนึ่งแล้วเรามีความจำเป็นจะต้องซื้อประกัน และจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้นกับตัวเราเองครับ ต้องอธิบายให้เข้าใจแบบนี้นะครับว่าประกันเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบ และก็ในแต่ละแบบก็จะมีกฎกติกาและก็เงื่อนไขในการซื้อประกันอยู่แล้วครับ แต่ว่าสาเหตุหลักๆ ที่บริษัทเขาปฏิเสธการจ่ายสินไหมหรือว่าไม่จ่ายผลประโยชน์ให้กับลูกค้าเนี่ยก็อาจจะมาได้จาก 3 ปัจจัยหลักๆ ดังต่อไปนี้เลยนะครับ อาจจะมีปัจจัยยิบย่อยอีก มันก็ขึ้นอยู่ที่เงื่อนไขหรือว่าแบบประกันที่เราซื้อด้วย แต่ 3 ปัจจัยหลักดังต่อไปนี้ครับ นี่คือสาเหตุการปฏิเสธในการจ่ายสินไหมให้กับลูกค้าครับ อันดับแรกเลย นั่นคือการที่ลูกค้านะครับมีการปกปิดข้อมูลอันเป็นความจริงกับทางบริษัทครับ เพราะว่าการซื้อประกันในแต่ละเล่มเนี่ยมันจะมีข้อมูลบางอย่างที่ลูกค้านะครับจะต้องบอกกับทางบริษัท ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อมูลด้านสุขภาพ อันนี้สำคัญมากๆเลย บางคนก็เลือกปกปิดปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่าประวัติการป่วยของตัวเองที่เคยเป็นนะครับ เพราะว่าอาจจะกลัวในเรื่องของเบี้ยประกันที่เฮ้ยถ้าเราพูดความจริงไปอ่ะเดี๋ยวเบี้ยประกันคงสูงแน่นอนเฮ้ยหรือว่าบริษัทอาจจะปฏิเสธการรับประกันของเรานะ ไม่อยากให้บริษัทปฏิเสธก็ปกปิดกันไป หรือบางทีตัวแทนก็มีการบอกว่าเอ้ยคุณก็ปกปิดไปก่อนโน่นนี่นั่นเพื่อที่จะให้เคสผ่านง่าย ๆ อันนี้นะครับอันตรายมากๆ เราอย่าลืมนะครับเราในฐานะลูกค้าเราต้องแถลงความจริง เคยมีประวัติการป่วย หรือว่ามีสุขภาพร่างกายเป็นยังไงบ้าง อย่าปกปิดข้อมูล และตัวแทนก็สำคัญเหมือนกันนะครับว่าให้ลูกค้าเนี่ยแถลงความจริงกับทางบริษัทครับ เมื่อเราพูดความจริงกับทางบริษัท และวันหนึ่งเมื่อเราต้องเคลมครับ อันนี้เคลมได้แน่นอนครับ เพราะว่าเรามีการพูดความจริงไปแล้วตั้งแต่ในช่วงเริ่มต้นครับ แต่ถ้าคุณปกปิดนะครับ อันนี้มีโอกาสที่บริษัทเขาจะปฏิเสธการจ่ายได้ สาเหตุอย่างที่2ครับก็คือการที่เราเองเคลมไม่ตรงเงื่อนไขการซื้อ เพราะว่าบางคนอาจจะเข้าใจว่าซื้อประกันเล่มหนึ่งเนี่ยจะสามารถเคลมได้ครอบจักรวาล คือจะเคลมอะไรก็ได้แบบนี้นะฮะ <laughs> จริงๆมันไม่ใช่แบบนั้น ประกันมีหลากหลายแบบมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเคลมประกันในแต่ละเล่มในแต่ละแบบเนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขของเขาอยู่แล้วว่า ถ้าคุณซื้อประกันชีวิตเนี่ย จะเอาไปเคลมประกันสุขภาพอย่างเงี้ยเคลมไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันมีบางคนที่เข้าใจว่าการซื้อประกันเล่มหนึ่งจะสามารถเอาไปเคลมเกี่ยวกับสุขภาพก็ได้เกี่ยวกับอุบัติเหตุก็ได้หรือเกี่ยวกับอะไรก็ได้ แบบนี้มันไม่ใช่นะครับ หรือแม้กระทั่งการซื้อประกันสุขภาพที่สามารถเคลมได้เฉพาะการแอดมิดนอนในโรงพยาบาลเท่านั้น แต่บางคนก็อาจจะเอาไปเคลมในกรณีที่เป็นผู้ป่วยนอก OPD แบบนี้ ซึ่งมันผิดเงื่อนไข ตรงนี้บริษัทเขาก็ไม่รับประกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงที่เราตกลงกันไว้ตั้งแต่วันทำประกันครับ ประเด็นที่3นะครับก็คือข้อนี้ รู้ไหมครับว่าการทำประกันเนี่ยเขาจะมีข้อยกเว้นในการจ่ายผลประโยชน์หรือว่าจ่ายสินไหมให้กับลูกค้าหรือว่าผู้รับผลประโยชน์นะครับ นั่นก็คือการที่ผู้เอาประกันหรือลูกค้าเนี่ยฆ่าตัวตายในช่วงระยะ 1 ปีแรกของการทำประกันครับ บริษัทเขาจะไม่จ่ายผลประโยชน์ให้กับเราเลยนะครับ หรือการเจ็บป่วยก่อนที่จะมาทำประกันอันนี้มันก็จะเป็นเหมือนการปกปิดข้อมูลเอาไว้นั่นแหละนะฮะ บริษัทเขาก็สามารถที่จะปฏิเสธการจ่ายได้เช่นกัน จริงๆ แล้วบริษัทประกันเขาก็ไม่ได้อยากปฏิเสธการจ่ายสินไหมหรือว่าจ่ายผลประโยชน์ให้กับลูกค้านะครับ แต่ทุกอย่างจะต้องดำเนินตามเงื่อนไขที่มีการตกลงกันไว้ ตั้งแต่ช่วงของการทำประกันตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเราอยากมีความมั่นใจว่าเราเองจะได้รับสินไหม หรือว่าจะได้รับผลประโยชน์จากกรมธรรม์หรือว่าประกันที่เราทำแน่ๆเนี่ยให้เราแถลงความจริงไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เลือกประกันที่เหมาะกับเราครับ และก็แถลงข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพตามความเป็นจริง และที่สำคัญครับอ่านเงื่อนไขในกรมธรรม์เล่มนั้นด้วยนะครับจำไว้นะครับว่าประกันจะทำงานเพื่อเราก็ต่อเมื่อเราพูดความจริง และแถลงความจริงตั้งแต่เริ่มต้นของการทำประกันวันแรกครับ ใครที่ยังลังเลอยู่นะครับก็ผมแนะนำให้ไปคุยกับตัวแทนมืออาชีพ หรือว่าตัวแทนที่คุณไว้วางใจได้นะครับ และก็อ่านเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆ ให้ชัดเจน แล้วตัวคุณนะครับก็จะเห็นว่าประกันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยครับ แต่เป็นเครื่องมือในการปกป้องอนาคตของคุณครับ วันนี้เอ็มยินดีที่จะเป็นตัวแทนในการดูแลกรมธรรม์ของคุณติดต่อมาได้ครับ